สวัสดีครับ วันนี้เป็นการใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง Okuma แอล บี สองห้า นะครับ มาทบทวนปุ่มกดของหน้าจอก่อนนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่ม Auto Operation ครับ นะครับ จะขึ้นโหมด Auto นะครับ ปุ่มที่สอง เอ็ม ดี ไอ Operation ครับ ปุ่มที่สามนะครับ เป็นปุ่ม Manual ครับ เอ็ม เอ เอ็น นะครับ ปุ่มที่สี่นะครับ เป็นปุ่มของโปรแกรมนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มที่ห้าเป็นปุ่มของค่าพารามิเตอร์นะครับ การตั้งพารามิเตอร์ ปุ่มถัดมานะครับ เป็นปุ่มของ Zero Set นะครับ เป็นการ set Tool Master นะครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับ Tool Data เป็นการ set tool ของมีดแต่ละตัวของต่อมานะครับ วันนี้เราจะทำการใช้ จี แปดสอง ดำเนินการปาดหน้านะครับวัฏจักรปาดหน้า ให้ทุกคนเข้าไปโหมดของโปรแกรมครับ เครื่องจะขึ้นหน้าจอเปล่าๆขึ้นมานะครับ กราฟิกไม่มีอะไร เราจะตั้งชื่อกด เอฟ สี่ ครับ แล้วก็ตั้งชื่อหัวโปรแกรมเลยครับ ว่าเราจะใช้ชื่ออะไร กด insert เข้าไปครับ เมื่อเรากดได้เสร็จแล้วนี่คือชื่อที่เราตั้งไว้นะครับ บรรทัดแรกนะครับ เพื่อเป็นการให้ tool เนี่ยกลับไป home ก่อนทุกครั้งนะครับ เราใช้ G ศูนย์ครับ X ห้าร้อย Z ห้าร้อย ครับอ่าบรรทัดต่อมานะครับ จุดอ้างอิงของ tool กับชิ้นงานนะครับ G Enter ครับ G ห้าสิบ ครับ S ห้าร้อย ครับ Enter ครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะดำเนินการให้มีดเนี่ยไปรอนะครับ เพื่อแต่ยังไม่ได้อยู่ตำแหน่งในการตัดเฉือนนะครับ ใช้ G ศูนย์ ครับ ชิ้นงานของเรามีความโต หนึ่งร้อยยี่สิบ มีรูด้านใน สองร้อยยี่สิบ นะครับ มีรูด้านในความโต เก้าสิบ นะครับ เราจะเผื่อในแกน x อยู่ที่ x สองร้อยยี่สิบห้า ครับ Z ห้าสิบ ครับ ตอนนี้เราใช้ tool ที่เราใส่นะครับ มี from tool ของมีดปาดหน้าอยู่สอง tool แล้วก็มีด groove หรือมีดซ้อร่องนะครับ แล้วก็มีมีดขวานของเป็น tool master เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สามเราใช้ tool เบอร์เจ็ดนะครับ ที่ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดครับ หมุนทิศทางตามเข็มนาฬิกา เอ็ม สาม ครับ ความเร็วรอบ ห้าร้อย เอส ห้าร้อย ครับ ถ้าเราต้องการเปิดน้ำหล่อเย็น เอ็ม แปด ครับ torque เครื่อง เอ็ม สี่ หนึ่ง ครับ Enter ได้เลยครับ ให้มีดไปคอยยังตำแหน่งให้ใกล้ชิ้นงานเพื่อความปลอดภัย แซด ห้า ครับ Enter ครับ กำหนดให้ความเร็วคงที่ของเครื่อง จี เก้าเจ็ด เอส ห้าร้อย ครับ บรรทัดต่อมาเราจะดำเนินการทำวัฏจักรการปัดหน้า พิมพ์ จี แปดห้า ครับ เราจะกำหนดบรรทัดหรือบล็อกของโปรแกรมแต่ในกรณีของ Fanuc เราจะใช้ P และ Q แต่ของ Okuma เรากำหนดเป็น N Lab หรือตามด้วยหมายเลขเราใช้ เอ็น หนึ่ง นะครับ เรากินลึกในแต่ละครั้งในแนวแกน ในกรณีของกลึงปาดหน้าเราจะกินลึกในแนวแกน Z นะครับ D สอง ครับ เพื่อผิวแนวแกน X แต่ในกรณีของการกลึงปอก อาจจะสำคัญแต่ว่าในกรณีกลึงปาดเราเผื่อไว้เท่าไหร่ก็ได้ครับเราใช้ U ศูนย์จุดสองห้า ครับ W เพื่อในแนวแกน Z ครับ ศูนย์จุดสามห้า ครับ กำหนด feed ครับ F เราใช้ feed ศูนย์จุดห้า ได้เลยครับ Enter ครับ บรรทัดต่อมาเราจะเปิดบล็อกโปรแกรมหรือบรรทัดโปรแกรม เอ็น หนึ่ง ครับ จี แปดสอง ครับ Enter ครับ วัฏจักรปัดหน้านะครับ เคลื่อนที่ในแนวแกน X ความโตนะครับ มุมชดเชยมีดจะอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับ จี สี่ หนึ่ง ครับ จี ศูนย์ ครับ เคลื่อนที่เร็ว แซด ศูนย์ ครับ Enter ได้เลยครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรากำหนดให้ตำแหน่งสุดท้ายเวลาเราตั้ง ศูนย์ชิ้นงานเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งผิวพอดีนะครับแต่เราแอดค่าไปตำแหน่งลบเรียบร้อยแล้ว เราจะให้มีดมันเคลื่อนที่มายังตำแหน่งที่ ด้านในที่มีความโตรูของรูคว้านคือเก้าสิบนะครับเราต้องกำหนดให้มันเล็กกว่าเพื่อให้มีดตำแหน่งมีดมันเลยมานะครับ จี ศูนย์หนึ่ง ครับ เอ็กซ์ แปดสิบ ครับ เราจะกำหนดฟีดตัวนี้ไว้สำหรับการเก็บผิวละเอียดครับ F ศูนย์จุดสองห้า ครับ Enter ครับ แค่นี้ก็เป็นการดำเนินการบล็อกโปรแกรมของการวัฏจักรการกลึงปาดหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่เราดึงจากความโต diameter ด้านนอกมาหาด้านในนะครับ กดยกเลิก จี สี่ หนึ่ง จี สี่ ศูนย์ ครับ Enter ครับ กดยกเลิก จี แปดสอง จี แปดศูนย์ ครับ แล้วก็ให้มีดออกไปยังตำแหน่งข้างนอกของชิ้นงานเคลื่อนที่เร็ว จี ศูนย์ ครับ Enter ครับ จี ศูนย์ ครับ ตำแหน่ง X สองร้อยยี่สิบห้า ครับ Z บวกห้าครับ เราจะให้มีดเก็บผิวละเอียดนะครับ จี แปดเจ็ด ครับ เอ็น หนึ่ง ครับ คือบล็อกโปรแกรมหรือบรรทัดโปรแกรม เอ็น หนึ่ง ครับ Enter ได้เลยครับ แล้วก็ให้มีดใจกลับยังตำแหน่ง Home ได้เลยนะครับ X จี ศูนย์ ครับ X ห้าร้อย Z ห้าร้อย ครับ Enter ครับ ต่อถ้าจะเป็นดำเนินการเราต้องปิด Spindle เอ็ม ห้า ปิดน้ำหล่อเย็น เอ็ม เก้า แต่เราใช้ เอ็ม ศูนย์สอง ได้เลยครับ เอ็ม ศูนย์สอง ครับ กด Save เอฟ เจ็ด ครับ ฟังก์ชัน เอฟ เจ็ด เพื่อดำเนินการ save ให้ ตอนนี้เราจะทำการ dry run ชิ้นงาน กดตอนนี้เราตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ กรณีของการกดกดต้องกดปุ่มพร้อมกันนะครับ ถ้าเรายกเลิกกดเอาออกปุ่มไฟแดงก็จะหายไป ต้องการ lock machine กดอีกทีครับ เราจะดำเนินการดูการกราฟิกการเคลื่อนที่ของมีดนะครับ ไปฟังก์ชัน Automatic ครับ Auto ครับ แล้วก็กด เอฟ แปด สองครั้ง ฟังก์ชัน เอฟ แปด สองครั้งครับ เอฟ หนึ่ง ครับ แล้วสามารถกลับ cycle ได้เลยครับ กดสตาร์ทได้เลยครับ
ให้เรียกโปรแกรม
เออเรียกโปรแกรมก่อนนะกด เอฟ หนึ่ง เรียกโปรแกรมนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อครับ Insert เข้าไปครับ กดอีกทีครับ ให้เป็นโหมดเข้าโหมด auto ครับ กดอีกทีครับ เอฟ หนึ่ง ครับ ให้ขึ้น พี เอส ก่อนนะครับ อ่า ลองดูกด Start Cycle ได้เลยครับ เห็นนะครับ Operation จะขึ้นการเคลื่อนที่ของแสดงการเคลื่อนที่ของมีดนะครับ ในกรณีที่เราต้องการดูการเคลื่อนที่ แต่ถ้าเราต้องการดูแค่ กราฟอย่างเดียวเราสามารถกด เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ กดค้างอันนี้จะเป็นโหมดของ Dry Run นะครับด้านบนจะโหมดของ Single Box เราจะเคลื่อนที่ให้เห็นแค่เป็นกราฟิกอย่างเดียว นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับโปรแกรมนี้สามารถทำงานได้จริงนะครับ ตอนนี้เราจะดำเนินการตัดเฉือนชิ้นงาน ปลด ปลดล็อก machine แล้วก็ dry run ครับ ก่อนดำเนินการนะครับเราต้อง drop drop ตัวนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของ ของตัวเราแล้วก็เครื่องด้วยนะครับ เข้าโหมด auto เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดเปิด cycle start ได้เลยครับ กด เอฟ แปด สองครั้ง และ เอฟ หนึ่ง ครับ กด auto ได้เลยครับ cycle start ได้เลยครับ เรียกโปรแกรมก่อนนะครับ ไปที่ auto แล้วก็เรียกโปรแกรม เอฟ หนึ่ง อ่า Enter เข้าไปครับ แล้วก็ กด Cycle Start ได้เลยครับ จะดูลักษณะการเคลื่อนที่ของมีดนะครับมีดจะมาจากด้านในนะครับ เพื่อทำการตัดเฉือนไปหาด้านนอกนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถทำการวัฏจักรปัดหน้า นะครับของเครื่องกลึง Okuma รุ่น แอล บี สองห้า ได้แล้วครับ จะเห็นได้ว่าการตัดเฉือนชิ้นงานในลักษณะเมื่อสักครู่นี้จะเป็นการ ตัดเฉือนชิ้นงานจากด้านนอกนะครับเพื่อเข้าหาศูนย์กลางชิ้นงานในกรณีที่ฟอร์มมีด เราต้องการกิน ตัดเฉือนจากด้านในไปหาด้านนอกนะครับ แค่เราต้องการแค่ Copy โปรแกรมนะครับไปโหมดฟังก์ชันของโปรแกรมครับ โหมดฟังก์ชันโปรแกรมนะครับเราก็กด เอฟ สี่ ครับ อ่ามันก็เหมือนเรียกโปรแกรมทั่วไปนะครับเราใช้ชื่อตัว สักครู่เนี่ยครับที่เราใช้ชื่อของโปรแกรมที่เราใช้หัวโปรแกรมนะครับ เราต้องการจะก๊อป ขออีกทีครับต้องการจะก๊อป ออกมา เอฟ สี่ ครับพิมพ์ชื่อครับ ใช้ลูกหมายคอมมาครับ ตั้งชื่อใหม่ครับ เดี๋ยวอ่ะ ใช้คอมมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ได้เลยครับ สอง กด enter หรือ insert ได้เลยครับ โปรแกรมก็จะเลือกมาเป็นเราจะ copy จากโปรแกรมเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมก็จะมีลักษณะเหมือนเดิมนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการ ปาดหน้าจากด้านในเข้าไปหา diameter นะครับ เราแค่มาแก้ ไม่กี่ตัวคืออันดับแรกเราต้องแก้ตัว diameter นะครับ เพราะลักษณะของเมื่อกี้เนี่ยคือมีดเราไปรอที่ความโตสูงสุดนะครับ เราจะดำเนินการให้มีดไปอยู่รอที่ตำแหน่งของ ส่วนที่เป็นรูด้านในนะครับ ให้เป็นตำแหน่งรอที่เล็กกว่า เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายฟังก์ชันก่อนนะครับ เอฟ สาม ลบทีละบรรทัด เอฟ สี่ ลบทีละตัวอักษรนะครับ เอฟ ห้า แทรกทีละบรรทัดนะครับ เอฟ หก แทรกทีละตัวนะครับ ตอนนี้เราจะดำเนินการ ลบ ก่อน นะครับ หรือจะพิมพ์ก่อนก็ได้นะครับ พิมพ์ไปที่ แปดสิบ ก่อนครับ ใส่ แปดสิบ ได้เลยครับ Okuma นะครับ แล้วก็ลบทีละตัว เอฟ สี่ ครับ นะครับ เครื่องมันจะอยู่ตำแหน่งให้มีดเราไปรอที่ตำแหน่ง แปดสิบ ตัวที่เล็กที่สุด นะครับ ต่อมาเราก็ต้องไปขยับหรือเปลี่ยนในตำแหน่งของ ที่มีเคลื่อนที่เป็นตำแหน่งสุดท้ายครับ ตรงนี้เราก็จะเพิ่มจาก แปดสิบ สลับตำแหน่งกันนะครับ สอง สอง ห้า ครับ อ่าใส่ใส่ไปเลยก็ได้ ใส่ F ไปเลยก็ได้ครับ หรือจะแทรกทีละตัวครับ ใส่ F ครับ อ่า ตอนนี้ได้มาเสร็จเราก็ต้องมาเพื่อตำแหน่งของตัวนี้ใหม่ของ จี ศูนย์ ตัวนี้ครับ อ๋อได้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าได้ เพราะเราต้องเก็บละเอียดเหมือนกันครับ ตัวนี้ต้องเป็น แปดสิบ ครับ เดินลูกศรลงครับ พิมพ์ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วกด เอฟ สี่ ครับ อ่า เซฟกด เอฟ เจ็ด ครับ อันนี้ขออนุญาตไม่ดำเนินการตัดเฉือนจริง แต่จะใช้ dry run ครับ ล็อก machine ครับ อ่า กด เอฟ แปด ไปโหมด auto ครับ กด เอฟ แปด สองครั้ง และ เอฟ หนึ่ง ครับ อ่า กด auto ได้เลยครับ cycle start ได้เลยครับ เรียกโปรแกรมก่อนนะครับ ไปที่ auto แล้วก็เรียกโปรแกรม เอฟ หนึ่ง อ่า Enter เข้าไปครับ แล้วก็ กด cycle start ได้เลยครับ จะดูลักษณะการเคลื่อนที่ของมีดนะครับ มีดจะมาจากด้านในนะครับ เพื่อทำการตัดเฉือนไปหาด้านนอกนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถทำการวัฏจักรปัดหน้า นะครับ ของเครื่องกลึง Okuma รุ่น แอล บี สองห้า ได้แล้วครับ